ดูลายมือฮะ โหแล้วดูความฉ่ำความเก่า นี่ขอคอมเมนต์จากสายตรงเครื่องรางกันหน่อย เหรียญนี้ คาดว่าเป็นเหรียญเดียวที่ทันชีวิตหลวงพ่อปาน
โอ้โห
ในประเทศไทยเหรียญที่คาดว่าทันชีวิตหลวงพ่อปานคือเหรียญนี้
เท่าไรอาจารย์เหรียญนี้
พ่อปานเนี่ย เหรียญนี้สร้างที่วัดอลงกรณ์แม่กอง พ่อปานที่มาแม่กองนะ รู้ป่ะมาทำไม
มาทำไมพี่
มาเรียนกับพ่อหลุ่นช้างเผือก
อ๋อ น่าจะรุ่นเดียวด้วยครับ
มาเรียนกับพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก และพ่อปานเนี่ย ได้สร้างนะ อุโบสถวัดอลงกรณ์ตามคำสั่งของพ่อหลุ่น ตามคำสั่งเสียของพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก
แบ่งเท่าไหร่อาจารย์ชุดนี้
ทำไมเขาจึงบอกว่าเหรียญเนี้ยทันชีวิตเพราะศิลปะเหรียญน่ะ ศิลป์เดียวกับพ่ออี ปี7กว่า
โอ้โห เหรียญนี้ทันตัวพ่อปานเพราะว่าชัดเจนพ่อปานวัดโคกเสือ
โคกเสือยังไม่ทันนะ
ใช่
โคกเสือเนี่ยเป็นเหรียญจั่ว ปี81ไม่ทันเพราะพิง บางประกอบเป็นเจ้าพิธี เหรียญนี้247กว่าเป็นเหรียญเดียวที่ นะในวงการบอกว่าทันพ่อปาน
เหรียญนี้คนแม่กองศรัทธามากครับพี่เบียมภาวะ เท่าไรครับเหรียญนี้พี่พิทักษ์บอกสวยครับ
นี่หยิบมาดีกว่าพ่ออี
เล่นเป็นหมื่นครับเหรียญรุ่นนี้
หลายหมื่นแต่เราไม่ค่อยเจอสวย
ขอราคาด้วยครับ
คือตั้งใจว่า ซื้อมาเพื่อให้รู้ก่อน ไม่ค่อยเจอสวย
น่าจะทันรุ่นเดียวด้วย เป็นเหรียญที่พ่อปานปลุกเสกและนำมาแจกที่วัดอลงกรณ์พุทธคุณสุดยอดมากครับพี่เบียมภาวะ
ถ้าประธานแม่กองยืนยันแบบนี้ก็ตรงตามที่ นะโบราณการเขากล่าวขานไว้ ว่าเหรียญเนี้ยสร้างปี7กว่าเป็นเหรียญที่ทันชีวิตพ่อปานเหรียญเดียว
ทรงคุณค่าครับเหรียญรุ่นนี้โอ้โห วัดสี่โลหะที่ไพบูลย์พระสนุก
เอาที่แน่นอนเลย โอ้โห
สุดจัดครับองค์นี้
พอนก
โอ้ หลวงพ่อนกสังกะสี ทันยุคแน่นอน
นี่พ่อนกสังกะสีอันนี้ดูง่าย
เขี้ยวพ่อนกวัดสังกะสี เท่าไหร่อาจารย์ชิ้นนี้
นี่ใช้ต้องใช้แบบนี้
สุดจริง
วันนั้นผมมีนี่ตัดเหลือแค่นี้เอง
ผมมีองค์หนึ่งไม่เคยเห็น เท่าไหร่ครับพ่อนกโอ้โห
อ้าวเครื่อง
เต็มเขี้ยวหายาก
เต็มเขี้ยว
โอ้โห เต็มเขี้ยวครับองค์นี้สุดจริง งดงามมาก เขี้ยวเก่ามากครับ
ถ้าแท้หยิบมามันต้องแท้ตาเปล่าแบบนี้ นี่พ่อนกวัดสังกะสี จานเต็มองค์
ประมูล1 นาที
ต้องบอกว่าเครื่องรางเนี่ยของแท้นะสร้างไม่เยอะ เพราะหลวงพ่อทำให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดใช้กว่าจะแกะได้ทีละอันแล้วกว่าจะหาเขี้ยวเสือได้แต่ละอันกว่าจะหาเขี้ยวหมีได้แต่ละอัน ตัวจริงอ่ะ หมดไปนานแล้ว ถ้ามีตัวจริงออกมาตอนนี้เขาก็ตีราคาโอ้โหแพงริบลิ่ว ถ้าสตันแมนก็ไม่แพง ตัวจริงกับสตันแมนเนี่ยถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูหยิบมาถ้าแท้ต้องแท้ตาเปล่าแบบนี้ สวยๆราคาไหน
เก่ามากครับพี่พัดมงคลไม่เห็นตัวจริงนานแล้วพี่มอโคล่า
ถ้าพอปานก็ต้องเก่าแบบประมาณนี้แหละ
หลักแสนครับสวยๆ
สวยๆหลักแสน
พ่อนกตอนนี้เจอน้อยกว่าพ่อปานด้วยซ้ำ
ต่อด้วย พอเดิมหนองโพแบบเข้าใจง่าย
หลักแสนนานแล้วครับพี่สอนจรยุทธ์
นี่ โทรศัพท์ผมนี่ยังไม่กลับจากสุพรรณนะเพราะว่าลูกค้าเอากลับไปด้วย
อ๋อ
นี่
แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์โอ้โห
นี่ พอเดิมแบบหยิบมาถ้าแท้ต้องแท้ตาเปล่าแบบนี้ หลักแสนมานานแล้วแล้วตัวจริงๆไม่เคยเจอไงสอนนะ
พ่อ
นี่เอาพอเดิม
เท่าไหร่ครับพี่พ่อเดิม
นาทีเดียวการที่เราจะได้พระแบบเนี้ย มันอยู่ที่โอกาส พระเครื่องแบบนี้มันหมดไปนานแล้ว นี่ แล้วการที่เปิดรับพระบ้านแต่ละครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะมีแบบนี้ทุกครั้งทุกวันยาก
เก่าจริงครับพ่อเดิมตัวจริง
นาทีเดียว
นาทีเดียวนะครับพี่ๆเปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 3,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 3,000 บาทครับเปิดแรกครับ
แล้วนาทีเดียวนะวันนี้
นาทีเดียวนะพี่รายการนี้ มาที่ 3,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วมาที่ 4,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เอาว่าถ้าหยิบมาแล้วแท้ตาป่าแบบนี้กับพ่อเดิมนะพระประจำวันหลังนางกวักนะนี่อันนี้ปีมะเสง
อยู่ที่ 4,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 4,000 บาทแล้ว
ต้องบอกว่าหลักพันกับของแท้
โอ้โห
ไม่ใช่ มีเวลาแค่1 นาที
อยู่ที่ 4,000 บาทครับมาที่ 5,000 บาทครับ
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ
ราคาสุดท้ายมาที่ 5,000 บาทแล้ว มาที่ 5,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วนาทีเดียวนะ
มาที่ 5,000 บาทครับ มาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 10,000 บาทครับปีมะเสงหายากมาที่ 12,000 บาทมาที่ 14,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 14,000 บาทแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าพอเดิมหยิบมาแบบเข้าใจง่ายแบบนี้
มาที่ 14,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 14,000 บาทมาที่ 14,500 บาทครับมาที่ 14,500 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห
โอ้เอาแล้วครับพอเดิมไม่ใช่หมื่นกว่าบาท
แบบนี้ต้องมีถึง 2-3 หมื่นอยู่ที่
เครียดแล้วตัวจริง
มาที่ 16,000 บาทที่พี่สามใจเฟอร์นิเจอร์ครับ
กับตัวสตันแมนมันคนละเรื่องนะ
สวัสดีพี่สามใจเฟอร์นิเจอร์สวัสดีครับพี่ใจ
ของจริงกับสตันแมนนี่คนละเรื่องนะสตันแมนนี่คือไม่เก่าขาวๆ ถ้าของแท้นี่หลวงพ่อไม่ได้ทำเยอะครับ 60,000 กว่าบาทกับพ่อเดิมสินนางกวักพ่อเดิมอ่ะ จำหน้าแม่นางกวักไว้เลยนะจำทรงผมแม่นางกวักไว้เลย
สวัสดีครับพี่สามชายปิดไปแล้วที่พี่สามชายนะครับ 16,000 บาท ทวน
น่ะพี่ไพโรจน์บอกศิลแบบนี้คือจำศิลของทรงผมแม่นางกวัก หน้าของแม่นางกวักไว้เลย แล้วฉ่ำไปสีน้ำผึ้งแบบนี้
ศิลปะเนื้อแบบนี้ชำเป็นสีน้ำผึ้งเพราะเดิมชัวร์ 100% สักครู่นะครับพี่
โอ้โหอ้าวต้องบอกว่าเขี้ยวพ่อนก เครื่องรางคนที่จะมีโอกาสได้แขวนเขี้ยวพ่อนก เต็มเต็มเขี้ยวแบบนี้ หมดจากวงการพระเครื่องไปนานแล้วของแท้ เขาเปลี่ยนมือกันทีตัวจริงกับสตันแมนนี่ราคาต่างกัน10 เท่า เขี้ยวพ่อนกว่าสังกะสี ยังไงก็ดีกว่าแขนเขี้ยวพ่อปานเก๋
โอ้โห
1 นาที ไม่พอต้อง2 นาที
เครื่องรางยอดนิยมเมืองไทยเคี้ยวเนื้อเก่ามาก
ประกันให้ตลอดชีวิต
โอ้โหเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก
นี่ฮะเขี้ยวพ่อนกว่าสังกะสีฮะ
10,000 บาทเวลาเดินแล้ว ที่มียันตุ๊กตาใช้พ่อนกไหมครับอาจารย์
นั่นแหละครับ
เต็มฟอร์มแบบนี้ไม่มีแล้วครับพี่มอโคราช มาที่ 10,000 บาทมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้นี่
2 ปีนะพี่รายการนี้มาที่ 15,000 บาทมาที่ 17,000 บาทครับ
โหแล้วแบบว่าดูง่ายนี่ถ้าของแท้เนี่ยเห็นไหมเครื่องรางเนี่ยถ้าแท้เนี่ยหยิบมาเนี่ยเก่าสีน้ำผึ้งธรรมชาติเลย
อยู่ที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายพ่อนกศิษย์เอกพ่อปานเลย อยู่ที่ 17,000 บาทครับส่องดูหน่อยครับอาจารย์ได้ครับพี่ชัยยศ อยู่ที่ 17,000 บาทพี่ราคาสุดท้ายมาที่ 17,500 บาทแล้ว มาที่ 17,500 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ดูลายมือฮะ โหแล้วดูความฉ่ำความเก่า นี่ขอคอมเมนต์จากสายตรงเครื่องรางกันหน่อย
มาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 18,000 บาทพี่โอลานมา 17,700 ไม่ทันมาที่ 18,000 บาทครับเนื้อเก้าดูง่ายมากครับ
โอ้ใช้จนแบบ นะเป็นสีน้ำผึ้งไปแล้ว
เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่เป็นขั้นคลามเกรงกลัวของบรรดาสัตว์ทั้งหลายมาที่ 18,000 บาทมาที่
15 วิสุดท้าย
8,300 บาทที่พี่โอลาน สวัสดีพี่โอรานด้วยนะครับสวัสดีพี่โอรานครับ
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่า นี่ลายจานเห็นไหม
มาที่ 18,300 มาที่ 18,500 บาทมาที่ 18,600 บาทที่พี่โอรานครับ
แบบนี้นี่ โอกาสที่จะได้แขวนเกี้ยวแท้ๆไม่ง่ายนะ
พี่เบียร์บอกสวย อยู่ที่ 18,600 บาทที่พี่โอรานครับราคาสุดท้าย
ใส่ย้ำๆไว้เดี๋ยวโดนปาด
มาที่ 18,800 บาทที่พี่โอรานครับ 18,700 ไม่ทันพี่มาที่ 18,800 บาทราคาสุดท้ายที่พี่โอราน
เดี๋ยวโดนปาด
มาที่ 19,000 บาทที่พี่สามใจเฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวโดนปาด
สามใจเฟอร์นิเจอร์นะครับ 19,000 บาทถ้วนราคาสุดท้าย ปิดไปที่พี่ โอรานนะครับ 19,200 บาทถ้วนโอ้โหกดโอเครอเลยพี่โอรานสุดยอด ยินดีด้วยครับพี่โอราน
โอ้นี่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้
โอเคโอเคโอเคพี่โอราน สวัสดีครับพี่โอรานครับ พี่โอรานในลูกค้าเก้าลูกค้าเก้าครับ
โอ้โหนี่
โอเค เท่าไหร่ครับองค์นี้
เอาพ่ออ๋อยวัดไซรุ่น2ก่อน ผมบอกเลยอันนี้นะหายากจริง นะฮะ
แขวนครับ
เหรียญหลวงพ่ออ๋อยวัดไซรุ่นแรก หายากแล้วพอเป็นรุ่น2นี่
หายากมากครับ rare item พี่ต่อ
เอาน่าเอาว่าบางคนเล่นพระมา10 ปียังไม่เคยเจอเลย
ใช่โอ้โห ทีเด็ดจริงครับเหรียญนี้ เหรียญคมกริบจมูกฝรั่งเลย ทองโบราณโบราณเลย มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับขนาดพวกเพื่อนเซียนพระด้วยกันยังไม่มีเลยครับเหรียญรุ่นนี้
เห็นไหมนี่แหละคือศักดิ์ศรีครับแล้วต้องบอกว่าทองเนี่ยเลี่ยมต้องมีเป็นหมื่นอยู่แล้วครับ
เป็นหนึ่งในเหรียญยอดนิยมของฝั่งธนบุรีรองจากปู่เอี่ยม เจ้าคุณเท้าวัดหนังเหรียญปู่ไปวัดกำแพงคนเฒ่าๆแก่ๆชุมชนวัดไซสมัยนั้นต่างรู้ซึ้งถึงพุทธคุณความขลังเพราะมีประสบการณ์ในด้านแขวคลาดคงกระพันชาตรี
เหรียญพ่ออ๋อยนะ ไม่มีใครขายมีแต่คนเก็บ
มาที่ 12,000 บาทมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 14,500 บาทแล้ว อยู่ที่ 14,500 ครับราคาสุดท้าย เหรียญท่านเป็นเอกลักษณ์งดงามมาก อยู่ที่ 14,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห ทองหน้าๆเลยอาจารย์
ไม่หนาไม่ได้
อยู่ที่ 14,500 บาทครับ ทอง 15,000 ทำไม่ได้แน่นอน
เวลาเราเจอเราเป็นคนชอบเหรียญเก่าไง พอเวลาเจอเหรียญนะหายากๆแล้ว ส่องหน้าจอยังไม่เบื่อเลยดูหน้าท่านมีชีวิตเลยฮะ
อยู่ที่ 14,500 บาทมาที่ 15,000 บาทมาที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้ายซื้อพระแถมทองแล้วราคานี
อันนี้แหละ ซื้อ้ทองแถมพระ
อยู่ที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย เหรียญดีเหรียญเหนียวในตำนานมาที่ 15,700 มาที่ 15,800 บาทมาที่ 16,000 บาทที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายอยู่ที่คุณอาทวี 16,000 บาทปิดไปแล้ว ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 16,000 บาทท้วน
ต้องบอกว่าถ้าเป็นโซน ไล่ตั้งแต่ ชายทะเลทั้งหมดยันไปถึงบางขุนเทียนน่ะ พี่ทวีเก็บหมดยันพ่อเป่งหลังศาลน่ะ
ทีเด็ดเลยพ่ออ๋อย พี่สวัสดีจังพี่ครับมาม่า แบงค์น่าอร่อยนะเดี๋ยวผมไปขอสูตรมาแบ่งกันนะ โอเคครับพี่ณัฐวุฒิโอ้
นี่
จะกินมาม่ากันแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้
โอ้ย
รถชนกระดูกหัก8ท่อนเลือดไม่ออกสักหยด และอันนี้สวยมากดูเขาเก็บพระdiบ้านนี้ ชินราชตุ้งติ้งปู่อินเอา 4,000 อันนี้สวยแบบ เต็มร้อย
ลองชิชชูพี่ลองชิชชู
4,000
4,000พี่รายการนี้
นี่ ชินราชตุ้งติ้งวัดโบสถ์ปู่อิน
โอ้โห ปิด 4,000 พี่ณัฐวุฒิ
เหนียวจริงเก็บสวยชนะเลิศ
เรานางกวักหลวงปู่บุญครับ
จะต้องบอกว่าเนื้อว่าน ไหมเนื้อเดียวกับซุ้มเว้าซุ้มแหลม พิมพ์นางกวักเลี่ยมทอง นี่พิมพ์นาง
ไม่ต้องลองทิชชู่ครับสวยจริงพี่ณัฐวุฒิบอก
สวยจริงสวยจริง
โอ้ปู่บุญมาแล้ว
นางกวักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ว่านพญาไม้ผู้เมตตาดีนักแล
นี่ขอแบบใจสู้ๆเลย5รายการ
ตุ้งติ้งใช้ดีครับรุ่นนี
เนี่ยยืนยันจากเซียนโพรามอย่างโก้งบ้านโป่ง
้ หนึ่งในว่านวิเศษของเมืองนครปฐมครับว่านพญาไม้ผุในตำนาน โอ้โหอยู่ในคอเศรษฐีหมดแล้วครับพระแบบนี
เอางี้ดีกว่าจะหาเนื้อว่านปู่บุญพิมพ์นางกวักเจอสักกี่องค์อะ
้ ผมว่าเจอน้อยกว่าเนื้อยาง เนื้อยางเห็นบ้างนะพี่ โอ้ หลักแสนแน่องค์นี้ โอ้โหหายากมากครับอาจารย์พี่มอคูราชเห็นไหม โอ้โห
เอา2 นาที
แท้ๆต้องแบบนี้ครับ
เลี่ยมทองคำแท้ด้วย
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้ามานะครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว อยู่ที่ 20,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 25,000 บาทครับเลี่ยมทองคำแท้นะครับรายการนี้ อยู่ที่ 25,000 บาทมาที่ 26,000 บาทครับ งดงามมากอาจารย์ตรงพิมพ์ตรงเนื้อ
โอ้แล้วบอกว่าตอนนี้อารมณ์เริ่มขึ้นแล้วด้วย
มาที่ 25,000 บาทมาที่ 26,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่ารีบใส่รีบรัวเลยเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวผมต้องไปดูครึ่งหลังแล้ว ต้องไปเอาใจช่วยน้องนูนเยสน้องนุ่นผมแล้ว
โอ้โห มาที่ 30,000 บาทที่พี่สามชายเฟอร์นิเจอร์ครับ
ต้องบอกว่าปู่บุญนางกวักเปล่าๆก็ไม่รู้เท่าไหร่กันแล้วครับ
อยู่ที่พี่สามชายเฟอร์นิเจอร์ครับ
50กว่าวินาทีทองก็หมื่นฝ่าบาทพระหมื่นฝ่าบาทเอาสิเอา
โอ้โห องค์นี้60,000ก็ไม่แพง มาที่ 31,000 บาทที่พี่ไพชยนอยู่ที่พี่ไพชยนครับ 31,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่พี่ไพชยน โอ้พี่สมัยบัฟไม่ทันนะพี่นะอยู่ที่พี่ไพชยนนะครับ 31,000 บาทราคาสุดท้าย โอ้โห
โอ้โห
พี่สามชายสู้สู้
25 วิ
มาที่พี่สามชายฟอร์นิเจอร์
รายการที่หนึ่ง
32,000 บาทครับราคาสุดท้ายพี่อาจารย์บอกเนื้อสวยจัง
คงจะลืมส่องเนื้อให้ดูว่าว่านปู่บุญนี่ เนื้ออมเขียวแบบนี้
อยู่ที่พี่สามชายเฟอร์นิเจอร์นะครับ 32,000 บาทแล
สวย้ไหมเนื้อสวยไหมพี่อนิจัง
ว โอ้ยเนื้อเป็นเม็ดๆเลยสวยมาก
แล้วนางกวักเนี่ยเมตตาค้าขายใครที่นะมีภรรยานี่ไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นนั่งอยู่โต๊ะบัญชีไม่ว่าจะเป็นขายปุ๋ยขายยาขายมอไซค์
มาที่ 32,000 บาทที่พี่สามชายเฟอร์นิเจอร์ครับราคาสุดท้าย
ขายเครื่องสำอางหรือว่าร้านทำเล็บทำผมร้านกาแฟได้หมด
โอ้โห ได้หมดพี่อยู่ที่ 32,000 บาทที่พี่สามชายเฟอร์นิเจอร์ครับราคาสุดท้ายครับ
เท่ากับนางกวักกูบุญ10,000 กว่าบาท
พี่สามชายลุยทองยกซุ้มด้วยนะพี่ณัฐวุฒิ มาที่ 32,500 บาทที่พี่ไพชยน
ใช
ปิดไป่ที่พี่ไพชยนนะครับ 32,500 บาท
บาทอีกแล้ว
โอ้โห
รายการเรานี่ไม่ได้เลย
แม่ขาพ่อขาเขาติดตัวบูชากันทุกคน
นี่
เนื้อสุดอร่อยจริงเมียนิจัง
แล้วส่วนมากไม่ค่อยเจอเนื้อว่านที่เป็นนางกวัก
เจอน้อยเจอน้อย ขอบคุณครับพี่ไพชยน